พรานสร้อย ตอน ท่องไพร ประพันธ์โดย รอรติการ บทที่ 1 เสียงปืนดังขึ้นสถานภัย พร้อมกับการกระเด็นวืดออกไปของไอ้ลายพาดกลอน ที่ก่อนหน้านั้นมันกำลังคร่อมร่างชายคนเมืองคนหนึ่งเอาไว้ เมื่อเสือใหญ่มันกระเด็นออกไปแล้ว แต่ร่างของชายหนุ่มยังคงนอนหอบหายใจฮักๆไม่ยอมลุกขึ้น พรานสาวรีบวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ นี่เอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ลุกขึ้นล่ะ หรือว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหน เปล่าเปล่าครับผมแค่เหนื่อยนะครับ ว่าแต่เมื่อกี้คุณใช่ไหมที่จัดการกับเสือตัวนั้นน่ะ ก็แล้วแถวนี้นอกจากข้าแล้ว เอ็งยังเห็นใครอีกอย่างนั้นเหรอ ครับ ขอบคุณนะครับ ผมชื่อธนาธรไม่ได้ชื่อเอ็งนะครับ <laughs> เอ็งจะชื่ออะไรก็ช่างเถอะ ใครเขาจะอยากรู้เล่า ว่าแต่นึกยังไงถึงได้มาเป็นคู่ซ้อมให้เสือล่ะ คือว่าผมหลงทางกับพรานและก็ชาวคณะนะครับ ยังมีเพื่อนผมอีก2 คนที่ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง แล้วพวกนายมาทำอะไรกัน คนเมืองมีเงินมีทอง ก็มักจะมาหากิจกรรมทำอย่างล่าเขากวางหนังเสือ หรือก็อุ้งตีนหมีนะสิ เปล่าเปล่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ผมกับเพื่อนอีก2 คนเป็นนักศึกษาปริญญาโท ด้านชีววิทยา ด้านพันธุศาสตร์ และก็อาจารย์อีก2 คนที่ร่วมทางมาในครั้งนี้ พวกเราน่ะมาหาข้อมูลเพื่อทำวิทยานิพนธ์นะครับ ธนาธรตอบพร้อมกับมองหน้าเธอ ผมพูดไป คุณพอจะเข้าใจไหมล่ะ เอาเป็นว่าผมจะสรุปเอาให้ง่ายๆ เพื่อความเข้าใจนะครับ Department of Genetics เธอพูดออกไปอย่างชัดถ้อยชัดคำ ครับ ใช่แล้วล่ะครับ คุณนี่สุดยอดมากเลยนะอ๋อแล้วทำไมคุณถึงเข้ามาในป่าคนเดียวล่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย เป็นผู้หญิงแล้วยังไง เป็นผู้หญิงก็ยิงเสือล้มหมีฆ่ากระทิง แล้วก็ยิงคนก็ได้นะ แม่นด้วยล่ะ ไม่ได้พูดเปล่าๆ เธอวาดปากกระบอกปืนเข้าหาชายหนุ่ม เล่นทำเอาเขาหน้าถอดสี รีบโบกมือห้ามทันที ไรเฟิลในมือแผ่สนั่นดังขึ้นมา2 นัดติดๆกัน เสียงบางอย่างร่วงลงมาข้างๆเขา ธนาธรหันไปมองเป็นอันต้องตกใจทันที เพราะมันคือจงอางใหญ่ ที่ถึงแม้หัวของมันจะหายไปแล้วเป็นบางส่วนแล้วก็ตาม แต่ด้วยขนาดลำตัวเท่าน่องที่บิดม้วนอยู่นั้น มันทำเอาเขาต้องรีบกระโจนออกมา โอ้โห คุณจะไม่บอกไม่กล่าวกันเลยหรอกหรือเนี่ยทำเอาผมหัวใจแทบวายเลยนะ ก็ไม่มีเวลา มัวแต่พูด เดี๋ยวก็ได้ไปเฝ้าท่านยมกันหรอก เวลายังไม่ถึงชั่วโมง คุณช่วยชีวิตผม2 ครั้งแล้วนะ ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีแต่ว่าแต่เรียกเองเลย ต่อให้คุณเรียกผมเป็นหมูเป็นหมากาไก่ ผมก็จะไม่ตำหนิคุณอีกเลย พอพอพอแล้ว นี่นายจะเอายังไง เรื่องเพื่อนนายน่ะพับผ่าสิ ไปป่าไหนไม่ไป เดินมาป่าแถวนี้ นี่ดีนะที่ยังไม่อาจหาญเข้าไปยังป่าดงหลวงน่ะ ใช่ใช่ป่านั้นแหละครับ ป่าที่คุณว่านั่นแหละ ฮะ ว่ายังไงนะ หาเรื่องตายกันหรือยังไง พวกคุณแน่ใจหรือว่าจะไปสำรวจป่าอย่างเดียวน่ะ ใครเป็นต้นคิดที่จะมาป่านี้กันแน่ ก็เพื่อนผมสองพี่น้องนั่นแหละ แล้วก็มีผมกับอาจารย์อีก2 คนที่เดินทางมาท่องเที่ยวชมธรรมชาติด้วยนะ รวมๆแล้วก็เป็น5 คนอ๋อคุณเป็นคนในท้องที่ พอจะแนะนำพรานให้ผมได้ไหม ผมเป็นห่วงทุกคน เกรงว่าจะได้รับอันตราย แล้วพรานที่นายจ้างไปล่ะไปไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงได้มาถึงที่นี่ ก็พรานเสานะสิ เมื่อคืนน่ะเสือเข้าที่ปางพัก แทนที่เขาจะยิง เขากลับหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ พวกผมก็เลยต้องหนีตายกันกระจัดกระจายอยู่นี่ ไม่รู้ใครไปทางไหน ไม่รู้ว่าใครถูกกินไปบ้างแล้ว พรานเสาอย่างนั้นน่ะหรอ ใครเป็นคนแนะนำพรานเสาให้กับพวกคุณล่ะ ใช่พรานเสาคนดำๆตัวโตๆไว้หนวดเครารุงรังนั้นหรือเปล่าล่ะ ใช่ ใช่แล้ว คุณรู้จักหรอ ก็ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ นั่นน่ะ มันคือขุนโจร พวกคุณนี่จ้างโจรไปนำทาง ฉันว่าไอ้ที่เป็นเสือนะก็อาจจะเป็นไอ้พรานเสานี้ก็ได้นะ เพราะมันก็มีวิชาเสือเย็น วิชาอาคมมันนั้นน่ะ ก็ถือว่าระดับแนวหน้าเลยนะ แล้วทุกครั้งคนที่ไม่รู้แล้วจ้างมันไป ก็จะถูกทิ้งไว้กลางป่า หรือไม่ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่พวกคุณเจอนั่นแหละ หรือไม่มันก็อาจจะเรียกเสือมา แล้วมันก็หนีไป แล้วก็ให้จัดการกับพวกคุณ แสดงว่าต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแน่ๆ คุณแน่ใจเหรอว่าพวกคุณน่ะไปป่าดงหลวง เพื่อไปศึกษาพันธุศาสตร์จริง ไม่ใช่ไปเพราะสมบัตินะ สมบัติ สมบัติอะไรเหรอคุณ ผมน่ะไม่รู้เรื่องนี้เลย แล้วใครเป็นตัวตั้งตัวตีในการมาที่นี่ในครั้งนี้ล่ะ ก็เพื่อนผม2 คนนั่นน่ะสิ สิงหากับพกาสองพี่น้องเขามีแผนที่ที่จะเข้าไปในป่านั้น เท่าที่ฟังดูน่ะคุณน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะสองคนนั้นน่ะน่าจะคงมีแผนที่ลายแทงจะไปเอาสมบัตินะสิแล้วคงจะคุยกับพรานเสาแล้วพรานเสาก็เลยวางแผนชิงลายแทงนั้นก็เลยเกิดการหักหลังกันเกิดขึ้นแล้วอาจารย์สองคนน่ะจะรู้ไหมเท่าที่คุณดูท่าทางอาจารย์สองคนนั้นน่ะสนิทกับสองคนนั้นไหมล่ะเวลาคุยกันดูมีลับลมคมในไหม เท่าที่ผมดูก็ไม่ได้สนิทนะอาจารย์จะสนิทกับผมมากกว่าทุกคนถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปได้ที่อาจารย์ของคุณทั้งสองคนจะไม่รู้แต่สองพี่น้องนั้นน่ะรู้แน่ถ้าอย่างนั้นผมจะเอายังไงอาจารย์เป็นคนดีมากคุณช่วยผมหน่อยได้ไหมช่วยหาพรานเก่งๆให้ผมสักคนผมจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องตามหาอาจารย์ทั้งสองคนและเพื่อนของผมด้วยจะรู้หรือไม่รู้มันไม่ใช่ประเด็นเพราะเรื่องมันเกิดแล้วชีวิตคนน่ะมันสำคัญกว่าเธอมองหน้าธนาธรอยู่ครู่หนึ่งจนชายหนุ่มรู้สึกอึดอัด คุณทำไมมองผมด้วยสายตาแบบนั้นเล่าผมพูดจริงจังนะเนี่ยก็ฉันนี่ไงล่ะพรานนายนี่มันตาถั่วจริงๆเลยถ้าไม่ใช่พรานแล้วน่ะจะมายิงเสือยิงกระทิงคนเดียวได้ยังไงกันเล่าคุณเป็นพรานก็นะสิไปจะไปช่วยเพื่อนคุณก็ไปจะไปช่วยอาจารย์คุณก็ไปนั่นก็ตามฉันมาว่าแล้วเธอก็ออกเดินดุ่มๆไปโดยที่ปล่อยให้ชายหนุ่มวิ่งตามหลังไปอย่างงุนงง คุณ ใจคอคุณจะไม่ถามผมว่าผมเหนื่อยไหมหิวไหมไม่ถามบ้างเลยหรือไงก็กำลังจะพักอยู่นี่ยังไงเล่าข้างหน้านั้นน่ะมีลำธารเล็กๆเผื่อจะได้ล้างหน้าล้างตากันไงลำธารน่ะเหรอที่พวกผมพักก็ใกล้แหล่งน้ำนะครับเมื่อได้ยินดังนั้นสร้อยก็ปราดมาถึงตัวเขาทันทีจริงเหรอถ้าอย่างนั้นเรามาถูกทางแล้วล่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางนู้นหรือทางนู้นดีแต่ไม่เป็นไรนะนั่นไม่ใช่ปัญหา คุณนี่แปลกแปลกทุกอย่างเลยนะปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้ไวราวกับพลิกฝ่ามือเธอแค่มองหน้าไม่ได้พูดอะไรไม่นานก็มาถึงลำห้วยสายเล็กที่ว่านั่นเธอก็เดินไปกวักน้ำล้างหน้าล้างตาก็คนเมืองจะไปเข้าใจอะไรล่ะฉันน่ะให้ลูกน้องไปสอดแนมแล้วเดี๋ยวก็ได้เรื่องได้ยินดังนั้นธนาธรก็ยิ่งขมวดคิ้วมุ่นมึนงงกับคำพูดของพรานสาวไม่ต้องงงหรอกน้าไปกินข้าวกันนายกินข้าวเหนียวเป็นไหมล่ะฉันมีข้าวเหนียวเนื้อเค็มย่างแล้วก็มีน้ำพริกแต่ก็นะกินกินไปเถอะน่าสถานการณ์แบบนี้ถ้าไม่กินก็อดไปเถอะ เป็นครับเป็น ของผมก็มีอาหารกระป๋องมาด้วยเหมือนกัน โอ้โหยอาหารกระป๋องก็เก็บเอาไว้เวลาที่ไม่มีอะไรกินก็แล้วกันเถอะนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่อยากจะกินหรอก สู้อาหารที่ทำสดๆก็ไม่ได้ เธอล้วงเอาห่อข้าวห่อใบตองมาส่งให้เขาหนึ่งห่อ ของเธอหนึ่งห่อ จริงๆไม่ได้เตรียมไว้เผื่อใครหรอก เธอเตรียมมาเพื่อสำหรับมื้อเที่ยงและมื้อเย็นของเธอ เธอส่งห่ออาหารมื้อเย็นให้กับชายหนุ่ม ทั้งสองนั่งกินกันเงียบๆ พลันสร้อยก็พูดงำงำงึมงึมเหมือนกับพูดคนเดียว เพราะไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ หรือเธอกำลังพูดกับเขาอยู่ ก็ไม่น่าจะใช่ มันเบาเกินไป เป็นยังไงบ้าง เจอร่องรอยหลักฐานมันไหม เจ้ายอดรัก เจอแล้วสิแม่สร้อย เจออะไรละวะ ก็เจอสถานที่พัก แล้วก็เจอรอยตีนไอ้ลายนะสิแม่ อ้าว แล้วคนล่ะ เอ็งเจอคนบ้างไหมโธ่ก็คนเขาวิ่งหนีไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน ก็มีแต่รอยเท่านั้นแหละ ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าไปทางไหนกันบ้าง โธ่เอ็งนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะไปดูสถานที่เกิดเหตุก่อนนะ แล้วค่อยเอ็งตามไปอีกที ก็ได้ก็ได้แม่ คุณพูดกับใครเนี่ย จะว่าพูดกับผมก็ไม่น่าจะใช่ เงยหน้ามองเขาก่อนที่จะพูดออกมาหน้าตาเฉย ก็พูดกับผีนะสิโธ่คุณนี่ ผมถามดีๆ ก็ตอบผมดีๆ ไม่ได้หรือยังไง อ้าว ก็ตอบดีๆแล้วไง ฉันพูดกับผีจริงๆ ผีหรือว่าวิญญาณที่พวกคุณว่ากันนั่นแหละ ฉันน่ะจะให้มันไปดูสถานที่เกิดเหตุน่ะ มันเจอสถานที่พักของพวกคุณแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวฉันจะพาไป จริงเหรอ เมื่อกินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็ออกเดินทาง ไม่นานนักก็มาถึงที่เขาพักเมื่อคืนจริงๆด้วย ใช่แล้ว ใช่จริงด้วย เมื่อคืนพวกผมพักกันที่นี่แหละสร้อยก้มๆเงยๆสำรวจ พบรอยเท้าของเสือที่ย่ำเอาไว้ มีเพียงตัวเดียวแล้วก็รอยใหญ่ด้วย รอยเท้าของคนที่วิ่งหนีนั้นแตกไปคนละทิศละทาง แต่รอยเท้าเสือมันไม่ได้ตามคนไปไหน เพียงไม่นาน รอยย่ำเท้าของมันก็กลับกลายเป็นรอยเท้าของคน นั่นก็เท่ากับว่าพรานสาวแปลงร่างเป็นเสือ แล้วพวกนั้นที่หนีไปคนละทิศละทาง ไม่แน่ว่าทุกคนอาจจะยังปลอดภัยอยู่ ถ้าไม่ดวงซวยมาเจอเสือเหมือนนายนะ คุณสรุปได้รวดเร็วจัง เหมือนกับนักสืบเลยนะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ เชื่อฉันสิ เอาล่ะเจ้ายอดรัก เอ็งตามไปทางนี้ เพราะทางนี้มีรอยวิ่งไปสองคน ได้เลยแม่ ไป นายไปกับฉัน เพราะทางนี้ก็ไปสองคนเช่นเดียวกัน ด้านอาจารย์สมจิตกับอาจารย์โชคชัยที่ตอนนี้หนีไปยังป่าอีกด้านหนึ่ง จนกระทั่งมาเจอหมู่บ้านกลางป่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วยเถอะ พวกเราวิ่งหนีเสือมา แล้วจึงได้หลงป่ามาถึงที่นี่
ชายสูงวัยมองด้วยสีหน้าและแววตาดุดัน
พวกเองแน่ใจหรือว่าหนีเสือมาน่ะ ใช่ครับ พวกผมมาด้วยกันทั้งหมด5 คน พรานนำทางอีก1 คน ไม่รู้ว่าตอนนี้หนีกันไปทางไหนบ้าง หรือจะมีใครรอดหรือเปล่า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้าจะให้คนของข้าออกไปตาม เอ็งสองคนก็พักรออยู่ที่นี่ก่อน ข้าคิดว่าหากพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วแล้วก็คงไม่เกินบากกว่าแรงของคนของข้าหรอก
แกพาเดินเข้ามายังใจกลางหมู่บ้าน ที่มีสายตาของชาวบ้านที่มองมาแล้ว มันทำให้เสียวสันหลังยังไงบอกไม่ถูก
คนในหมู่บ้านของพวกข้าไม่เคยเห็นคนภายนอกมาก่อนนานมาแล้ว ก็เลยจ้องมองและจะสนใจเป็นพิเศษ
กล่าวจบแกก็หันไปตวาดด้วยน้ำเสียงอันดัง โดยภาษาที่ฟังไม่เข้าใจ เดินไปอีกสองหลังก็ถึงบ้านของแก เสียงทำกับข้าว เสียงโขลกพริก พร้อมกับกลิ่นหอมหวน มันทำเอาท้องไส้ของทั้งคู่ปั่นป่วนโครกคราก
<laughs> เห็นที่เอ็งสองคนคงจะหิวแล้วล่ะ เดี๋ยวลูกสาวข้าคงจะทำกับข้าวเสร็จ พวกเอ็งนั่งรอก่อน ข้าจะขึ้นไปดูด้านบนสักหน่อย
ว่าแล้วผู้เฒ่าชราก็เดินขึ้นไปบนกระท่อม ตอนนี้เป็นเวลาโพล้เพล้ แสงตะวันลับสันดอยไปแล้วบางส่วน บ้านแต่ละหลังดับฟืนไฟนอนกันหมดแล้ว ยังคงเหลือแต่บ้านของพ่อเฒ่าที่ยังคงมีคบไฟจุดไว้อยู่สองจุด ไม่นานนักก็มีหญิงสาวสองคนเดินตามหลังพ่อเฒ่ามา คนหนึ่งยกสำรับ ส่วนอีกคนหนึ่งยกไหใบไม่ใหญ่นัก พร้อมกับจอก ทั้งสองวางสำรับและไหสุราลงตรงหน้า แกงเนื้อใส่ใบยี่หร่าส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน น้ำแกงสีเข้มข้นน่ากิน อีกจานหนึ่งเป็นเนื้อย่าง ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไร แต่มันมีมันย่องน่ากินเหลือเกิน นอกจากนั้นยังมีน้ำพริกและผักสด
เอ็งสองคนนั่งอยู่ที่นี่แหละ คอยดูแลรินเหล้าให้พวกเจ้านายเขา นี่คือลูกสาวของข้า ชื่อนาดีกับนาดา โอ้ ข้าลืมบอกไป ข้าเป็นหัวหน้าบ้านของที่นี่ ชื่อดาลี ผมสองคนชื่อสิงหากับโชคชัยครับ เรามาจากเมืองใหญ่
โอ้โห ไม่ใช่คนบ้านป่าแถวนี้ ถึงว่าสิดูแตกต่างจากคนดอยคนป่าแถวนี้ สองพี่น้องรินเหล้าใส่จอกแล้วก็ส่งให้ทั้งคู่ ทั้งสองรับมา แต่ก็รอให้เจ้าบ้านยกก่อน เพราะเฒ่ารับจอกเหล้ามาจากบุตรสาว แล้วก็เชิญชวนให้ทั้งสองยก การดื่มกินจึงได้เริ่มขึ้น หลังจากที่วางละจากเหล้าแล้ว จึงได้คว้าช้อนกับน้ำแกงขึ้นมาซด ดูมันช่างอร่อยเหลือเกิน ราวกับว่าเป็นอาหารจากเมืองฟ้าเมืองสวรรค์
โอ้โห นี่มันแกงป่า นี่แกงอะไรเหรอเนี่ย อร่อยเหลือเกิน อร่อยจริงๆ คุณว่าไหมอาจารย์โชค ใช่ อาจารย์สิงหา อร่อยมาก ผมไม่เคยกินเนื้ออะไรที่จะอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย นี่เนื้ออะไรเหรอครับพ่อเฒ่า นี่มันเนื้อตะภาพน้ำนะนาย เขาบอกว่าเนื้อที่อร่อยที่สุดรองลงมาจากเนื้อมนุษย์ก็คือเนื้อตะภาพน้ำนี่แหละ
คำพูดของพ่อเฒ่าทำเอาทั้งสองถึงกับสะดุ้งโหยง
<laughs> อย่าคิดมากไปเลย ที่พูดนะก็พูดต่อๆกันมาทั้งนั้นแหละ ใครก็จะไปกินเนื้อมนุษย์กันเล่า ครับ นั่นนะสิ พ่อเฒ่ามีอารมณ์ขันดีจังเลยนะครับ
ทั้งสองกินกันไปคุยกันไป จนเริ่มรู้สึกปวดเบา
ผมขอตัวเข้าป่าไปปล่อยเบาก่อนนะครับ
ว่าพลางชี้มือไปทางโน้น ว่าแล้วก็เดินไปปลดทุกข์
ผมก็ปวดเหมือนกัน ขอผมไปด้วยนะครับ
ทั้งสองกำลังยืนปลดทุกข์อย่างสบายอารมณ์ พร้อมกับพูดชมเรื่องอาหารไม่หยุด แต่แล้วยอดรักก็โผล่มา ฮ่า นายทั้งสองรีบตามข้ามาเถอะ หากนายอยู่ที่นี่ต่อไป เดี๋ยวนายนั่นแหละจะได้เป็นอาหาร พวกนายรู้ไหมว่า เนื้อที่พวกนายกินน่ะ คือเนื้อมนุษย์
เสียงใครวะ
ข้าเอง เร็วๆเข้านายธนาธรกับแม่ของข้า เรารออยู่ข้างนอก
เอ็งรู้จักธนาธรด้วยหรือ เอ็งเป็นใคร เป็นเด็กเป็นเล็กจะไปเล่นที่ไหนก็ไปไป
เอ้า ข้าก็เป็นผีนะสิ
เป็นอะไร นายทั้งสอง
อย่าเอะไป ถ้ายังไม่อยากจะตาย ถ้านายไม่เชื่อก็ดูนั่นสิ ว่านั่นน่ะคืออะไร ว่าพลางก็ชี้มือไปที่โคนต้นมะไฟป่า ที่ทั้งสองฉี่ลงไปนั่นแหละ ก็ปรากฏโครงกระดูกมนุษย์ รวมถึงหัวที่ถูกทิ้งกองเอาไว้ ทำเอาทั้งคู่ตกใจ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะกลัวผี หรือกลัวคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นดี
แล้วนายธนาธรกับเจ้านายของเอ็งอยู่ที่ไหนกันละวะ อยู่ไกลไหม
อยู่นอกหมู่บ้านนี้แหละ
ข้าควรจะเชื่อเอ็ง หรือว่าควรจะเชื่อคนที่นี่ดีละวะ
ก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่เชื่อก็เป็นอาหารพวกกองกอยอยู่ที่นี่แหละ
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ ก้องก่อยอย่างนั้นนะหรือ
เมื่อสิ้นเสียงของทั้งคู่ ทั้งสามก็ลุกขึ้นภาพที่สวยสดงดงามของหญิงสาวทั้งสองคนนั้นก็กลับกลายมีขนยาวรุงรัง รวมถึงพ่อเฒ่าก็เช่นเดียวกัน เสียงร้องกอยกอยดังมาพร้อมกับการกระดกเหยงเหยงบัดนี้ทุกทิศทางมีแต่เสียงกอยกอยทั้งนั้น เร็วเข้ามาทางนี้ พูดแล้วเจ้ากุมารน้อยยอดรักก็เปล่งแสงให้พอได้เห็น แล้วก็วิ่งนำออกมา ทั้งคู่ก็วิ่งตามออกมา โดยที่ทิ้งข้าวของเครื่องใช้และอาวุธไว้ที่แคร่ที่นั่งกินอยู่เมื่อครู่นี้ บัดนี้เสียงกอยกอยดังมาทุกทิศทาง ทั้งสองวิ่งตามเจ้ากุมารทองยอดรักไปอย่างที่ไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อนในชีวิต จนออกมาจากเขตหมู่บ้านได้ เร็วๆเข้าสิ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เสียงเจ้ายอดรักเร่งเร้ามา
อาจารย์ อาจารย์ครับ ทางนี้ ทางนี้
เสียงของธนาธรตะโกนเรียก พร้อมกับฉายไฟฉายกวัดแกว่งเป็นสัญญาณ เมื่อมาถึงต้นกระบากใหญ่ ทั้งสองก็ทรุดลงนั่งหอบจนซี่โครงบาน
ธนาธร อาจารย์ดีใจนะ ที่เธอยังรอด และหวังว่าสองคนนั้นจะรอดด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ฉันว่าอาจารย์ของนายจะไม่รอด ก็อีตอนไม่ยอมปีนขึ้นมานี่แหละสร้อยว่า
เสียงผู้หญิงที่ไหนน่ะ ธนาธร พรานของผมเองนะครับ ช่วยผมให้พ้นมาจากคมเขี้ยวเอไลและก็จงอาง ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง
กอยกอยกอย เมื่อเสียงร้องนั้นดังใกล้เข้ามา ก็ไม่ต้องให้ได้บอกเป็นครั้งที่สอง ทั้งคู่ปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เอาล่ะ ไม่ต้องยิง กล่าวพร้อมกับล้วงเอาหุ่นพยนต์ออกมาจากย่าม เสกเป่าแล้วโยนออกไป ปรากฏเป็นกลุ่มควันลอยขึ้น ก่อนที่จะค่อยๆจางก็ปรากฏร่างครึ่งคนครึ่งม้า ส่งเสียงร้องพร้อมกับตะกุยดินอย่างดุร้าย ทั้งสามมองภาพอสุรกายประหลาดนั้น มันมีช่วงเอวลงไปเป็นม้า ต่อมาจากม้าขึ้นมา จะเป็นหน้าปีศาจ ปากและจมูกรังขึ้นไปคล้ายกับหน้าม้า มีเขี้ยวแหลมยาวออกมา ดวงตาแดงก่ำ ใช่ มันคือผีม้าป่องนั่นเอง ไอ้ห้าว ไอ้หาน ไปจัดการพวกมัน สิ้นเสียงของสร้อย การวิ่งเสียงกลับกับและเสียงกอยๆของพวกกองกอย และเสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงเหล่านั้นดังไกลออกไป ไกลออกไป และเงียบไปในที่สุด ไม่นานนัก มันก็กลับมาสร้อยแบมือ สองร่างนั้นก็วาบเข้ามือของเธอ กลายเป็นเพียงม้าดินปั้นตัวเล็กๆสองตัว เธอส่งมันเข้าไปในไถสีแดงเล็กๆ เรียบร้อยแล้วล่ะ
พรานว่าแต่ไอตัวเมื่อกี้เขาเรียกว่าตัวอะไรหรือกี่เลนจากป่าหิมพานต์หรือเปล่า
อาจารย์สิงหาเอ่ยถาม ไม่ใช่หรอกค่ะ ไอตัวเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าผีม้าบอง เป็นผีที่พบทางภาคเหนือ คนมักนิยมจะเลี้ยงไว้ใช้งาน แต่เรื่องที่ได้มายังไงนั้น รู้แค่ว่าอาจารย์ของพ่อที่เป็นคนเหนือมอบให้ และพ่อก็ให้ฉันมาอีกทีหนึ่ง ชั่วอึดใจเจ้ายอดรักก็แวบกลับมา และปรากฏตัวอยู่ด้านล่าง แล้วยืดตัวจนมีความสูง จนอยู่ในระดับที่พวกเขาอยู่ แม่ซอยข้าเจอแล้ว ไอ้พรานเสาน่ะ มันจับสองคนนั้นไป ทั้งสองคนยังไม่ตาย แต่ข้าเข้าไปใกล้ไม่ได้ มันมีโหงพรายดูแลอยู่เหมือนกัน เจ้ายอดรักมารายงาน แล้วเอ็งรู้ได้อย่างไรว่าทั้งคู่ถูกจับหรือบังคับ ก็ข้าเห็นมันผูกขาของทั้งคู่ติดกัน คนละข้างนั่นสิ ยังไม่พอนะ ยังเป็นเชือกอาคมอีกด้วย แล้วอยู่ไกลจากที่นี่มากไหม หากว่าเดินเท้าแบบคนปกติ ก็เกือบ2 วัน ข้ารู้แล้วล่ะ เอ็งไปสังเกตการอยู่ห่างๆนะ ถ้าเกิดเรื่องอะไรกับทั้งสองคนต้องรีบมาบอกข้าด้วยล่ะ อ่ะ นี่ ขนมของเอ็ง ว่าพร้อมกับล้วงเข้าไปในย่าม หยิบเอาอมยิ้มออกมา2 อัน แล้วส่งให้เจ้ากุมาร โอ้โห ได้ทั้ง2 อันน่ะ แม่ใจดีที่สุดเลย ถ้าเอ็งทำงานดี รับรอง เอ็งได้กินขนมอร่อยๆแน่ หายห่วงเลยแม่จ๋า ข้าจะไปจัดการให้ดีที่สุด ข้าไปแล้วนะ ไปก่อนนะหนุ่มๆ ว่าพร้อมกับหันมายิ้มปากกว้างถึงหู ให้ดูก่อนที่จะหายวับไป
พราน ผีเด็กนี่นั่นแหละที่พาพวกผมมา
ฉันให้มันไปเองนั่นแหละ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันคงแกล้งนายสองคนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วล่ะป่านนี้น่ะ
เออ จริงสิ พวกผมกินเนื้อคนไป
พูดพลางก็พยายามสำรอกให้มันอาเจียนออกมา แต่ก็ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก ก็เอาออกมาจนหมดไส้หมดพุง
พราน จริงสิ ปืนและก็สัมภาระของพวกผมอยู่ที่หมู่บ้านผีกองกอยนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราค่อยเข้าไปเอากัน
ฮะ ผมว่าอย่าดีกว่ามั้งครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งเดือน พวกผมก็ยอมที่จะเหม็นกันนะครับ
ใจเย็นๆก่อน พรุ่งนี้กับคืนนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ พยายามหลับนกให้ได้ล่ะ เพราะพรุ่งนี้พวกเราต้องรีบไปช่วยพวกนั้นอีก เวลาผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเข้ามารบกวน เสียงไก่ป่า เสียงตุ๊กแกป่า ร้องมาให้ได้ยินเป็นระยะ เสียงเห่าหอนของหมาใน ส่งเสียงมาจากที่ไกลๆจบจนเสียงไก่ป่าดังมารอบทิศ ทุกคนจึงได้ตื่นแล้วลงมาจากต้นกระบาก รอจนฟ้าสาง โดยที่ทิ้งให้ธนาธรกับอาจารย์โชคชัย อยู่หุงหาอาหารรอที่นี่ ส่วนพรานสร้อยนั้นได้ชวนอาจารย์สิงหาไปด้วย เมื่อไปถึงยังสถานที่ที่เป็นหมู่บ้านเมื่อคืนนี้ มันกลับกลายเป็นเพียงผืนป่าที่รกชัดเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่กลางและเล็ก ตามพื้นดินเต็มไปด้วยวัชพืช ทั้งพุ่มและเลื้อยสูงจนหนาตา ที่นี่แหละหมู่บ้านของพวกมันเมื่อคืนนี้ นั่นไงกองกระดูกที่ต้นมะไฟป่า
น่าจะเป็นต้นเดียวกันกับต้นที่ผมถ่ายเบาเมื่อคืนนี้ ถ้าอย่างนั้น
อาจารย์สิงหาหันไปมองทางด้านหลังเยื้องๆไป เขาก็ตะโกนออกมาอย่างดีใจ
นั่นไงครับ นั่นไง เจอแล้ว
ว่าพร้อมกับวิ่งเข้าไปเอาของสัมภาระทั้งของตัวเองและของอาจารย์โชคชัย แต่ก็ต้องหันรีหันขวางเมื่อจำได้หมายรู้ว่าที่นี่คือหมู่บ้านกองกอยนี่นา แต่ตอนนี้เหลือแต่เพียงแค่ผืนป่าเท่านั้น